แม่บูโบ๊ท
ก็ไม่บูโบ๊ท นี่ถามหมอหมอรู้จักตัวจริงเลย
เจ้าทองพันชั่งนะคะ
ไปเสกไม้เกานะ ไม้แต่ท่าไม่ได้เอามาเลย ทองยืนรออยู่แล้ว เนาะ ทองนะ
เจ้าทองพันชั่งนะคะ เป็นลูกชายของเจ้าเพชรพันล้านค่ะ ที่วรรณรัตน์วิบูลฟาร์มนะคะ มีน้ำเชื้อไว้บริการแล้วค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ช่องทางเพจของพี่กาดวรรณรัตน์วิบูลฟาร์มนะคะ หรือช่องทางของพี่ต้องไบโอเทคได้เลยค่ะ